ซื้อสลากมั่งมีทวีโชคหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับถูกเลขท้าย ยี่สิบห้า รางวัลแบบทุกงวดแน่นอนนะครับอันนี้เลขท้ายจริงๆนะไม่มีโม้นะครับแล้วได้เท่าไหร่นะครับคุ้มหรือเปล่าถูกเลขท้ายอะไรเดี๋ยววันนี้ไปติดตามรับชมกันเพราะนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและสมัครสมาชิกกันได้แล้วในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะครับกับ สลากออมทรัพย์ธกสชุดมั่งมีทวีโชคนะครับเรียกว่าฝากหนึ่งร้อยลุ้นสิบล้านบาทนะครับกับตัวสลากซึ่งลุ้นตลอด สิบสอง เดือนนะครับลุ้นตลอด หนึ่ง ปีเลยนะครับกับตัวสลากตัวนี้แถมเงินที่ฝากนะครับเมื่อครบ กำหนดนะครับยังได้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยดูน้อยนิดนะครับแต่จำมาไว้ว่าการฝากสลากเนี่ยเขาเน้นการลุ้นรางวัลเป็นหลักนะครับเราต้องไปดูว่ารางวัลในหนึ่งปีเนี่ย หนึ่งปีหรือสิบสองครั้งเนี่ยที่จะ มีโอกาสถูกเนี่ยนะครับมันมีรางวัลอะไรบ้างนะครับและคุณมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่สิบล้านบาทโดยที่เงินต้นไม่หายไปไหนนะครับนี่คือข้อดีของตัวสลากนะครับไม่ว่าจะเป็นสลากของธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า แต่ละรางวัลมีอะไรบ้างนะครับ จำนวนรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละสิบล้านบาทเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งต่างหมวดนะครับจำนวนเก้าสิบเก้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สองหมุนสามครั้งนะครับสามร้อยรางวัลรางวัลละห้าร้อยบาทอ่ะ ห้าพัน บาทนะครับรางวัลที่สามหมุนสิบครั้งนะครับจำนวน หนึ่งพัน รางวัลนะครับรางวัลละ สองพันห้าร้อย บาทรางวัลที่สี่หมุนยี่สิบครั้งนะครับจำนวน สองพัน รางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลที่ห้าหมุนหนึ่งร้อยครั้งนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลรางวัลละห้าร้อยบาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวนะครับหมุนหนึ่งครั้งนะครับจำนวน หนึ่งแสน รางวัลรางวัลละห้าสิบบาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งนะครับจำนวนสองล้านรางวัลรางวัลละยี่สิบบาทนะครับรวมรางวัลนะครับต่องวดเนี่ยสอง สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยรางวัลนะครับรวมมูลค่ารางวัลคือหกสิบหกล้านบาทนะครับหกสิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับออกรางวัลในวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับออกครั้งแรกสิบหกกรกฎาคมหกหกนี้นะ ซื้อสลากออมทรัพย์ธกสชุดมั่งมีทวีโชคหนึ่งล้านสองแสนบาทจะได้รับ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยนะครับหรือ สองพัน หมายเลขนั่นเองนะครับแบบเรียงเลยซึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน หมายเลขนั้นจะถูกรางวัลแบบทุกงวดคือ ยี่สิบห้า รางวัลทุกงวดนะครับอันนี้แบบขั้นพื้นฐานเลยนะส่วนจะไปถูกรางวัลอื่นๆที่มีโอกาส ได้มากกว่านี้นะครับหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่า ดวงนะขึ้นอยู่กับดวงของคุณและนะครับและอาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะขึ้นอยู่กับดวง มานะครับถูกรางวัลอะไรบ้างนะครับรางวัลที่ถูกนะครับเลขท้ายสามตัวรางวัลละยี่สิบบาทจำนวนยี่สิบสี่รางวัลนะครับหรือยี่สิบสี่หมายเลขยี่สิบคูณยี่สิบสี่ก็สี่ร้อยแปดสิบบาทต่องวดนะครับคูณสิบสองก็ตลอดสิบสองงวดได้ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท ส่วนเลขท้ายสี่ตัวรางวัลละห้าสิบบาทจะถูกหนึ่งรางวัลอย่างแน่นอนนะครับ ห้าสิบคูณหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบคูณสิบสองก็คือตลอดสิบสองงวดได้หกร้อยบาท ครบกำหนดจะขายได้นะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งล้านสองแสนดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามพัน บาทนะครับดอกเบี้ย สามพัน นะครับบวกกันได้ หนึ่งล้านสองแสนสามพัน บาททุกรางวัลทุกงวดนะครับเป็นระยะเวลาสิบสองงวดรวมกันนะครับห้าร้อยสามสิบคูณสิบสองก็ หกพันสามร้อยหกสิบ บาท หนึ่งล้านสองแสนสามพัน บวก หกพันสามร้อยหกสิบ บาทเป็น หนึ่งล้านสองแสนเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาทได้รับไปเต็มๆเน้นๆนะครับ ก่อนจากกันใคร คิดว่าจะถูกรางวัลเท่าไหร่นะครับแล้วเคยนะครับซื้อสลากมานะครับถูกรางวัลอะไรบ้างแบบไหนบ้างลองแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนะครับและใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับนะครับ สลากออมสินสลากธกสนะครับสลากต่างๆหรือเงินฝากต่างๆบัญชีเปิดบัญชีต่างๆก็สามารถ ฝากคำถามกันเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัว อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ อาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งแล้วถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ